หมอตาทั่วไปสามารถผ่าต้อกระจกได้ไหม แถวบ้านไม่มีหมอเฉพาะทางแอบกังวลนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยจักษุแพทย์ในประเทศไทยหากได้รับวุฒิบัตรจักษุวิทยาจากราชวิทยาลัยจักษุเนี่ยสามารถผ่าต้อสองต้อได้เลยนะคะ ได้แก่ต้อกระจกทั่วๆไปแล้วก็ต้อเนื้อที่เป็นครั้งแรกนะคะสองโรคเนี้ยจักษุแพทย์ทุกท่านในประเทศไทยผ่าตัดได้นะคะ แต่ถ้าถามว่าทุกเคสเลยไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหมก็อาจจะไม่นะคะ เช่นต้อกระจกที่มีโรคอื่นร่วมด้วย เช่นต้อกระจกที่รูม่านตาไม่ขยายเป็นโรคลูกตาอักเสบ แบบนี้จะต้องพบคุณหมอตาอักเสบก่อนนะคะ ต้อกระจกที่ร่วมกับต้อหินต้องใส่ท่อระบายน้ำเพื่อให้ความดันลูกตาลดเพิ่ม วันนี้ก็อาจจะต้องพบคุณหมอต้อหินนะคะ ต้อกระจกที่เป็นร่วมกับโรคที่จอประสาทตามีผังผืดต้องผ่าพร้อมกัน แบบนี้ก็พบคุณหมอ จอประสาทตานะคะ หรือว่าต้อกระจกหลังทำเลสิกต่างๆมาก็อาจจะปรึกษาคุณหมอเลสิกเป็นต้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้อเนื้อ